สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ มาทักทายกันช่วง ออกกำลังกายเสร็จนะครับ วันนี้ก็ ปลอดโปร่งดีครับท้องฟ้าสวยงามนะครับ วันนี้ แดดออกนะครับ วันนี้มีแดดนะครับ ตอนเช้ายังครึ้มๆอยู่เพื่อนๆนะ แดดฟ้าสวยงามมากนะครับ วันนี้ มาให้อาหารปลาด้วยเพื่อนดูกันนะครับ
เริ่มต้นจากบริเวณนี้เลยนะครับ เอาเริ่มต้นไทรนี้เลยนะครับ ลองโยนไปดูสักชิ้นสองชิ้นนะครับ โอ้นี่ก็ นี่ปลาตะเพียนนะ แหล่งไหนเอ่ย เอานี้ โอ้ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนกับปลาดุกมั้งเนี่ย ไม่ใหญ่มากนะครับ
โอ้โห โอ้ มันมากเลย
ไม่เข้าฝั่งเลยเนาะ มีเต่าขึ้นมาริมๆอยู่ โอ้ แย่งกันมันเลยวับหายเลยครับ ลองมาดูมุมนี้ครับ อ้อมมาทางนี้ก่อน ทางสนามหญ้าตรงต้นไทรนี่ครับ ตรงนี้เต่าไหมตรงนี้ ปลาใหญ่
โอ้วันนี้ แดดออกเขียวชอุ่มดีเรื่องนี้
โน่นโน่นโน่น
โอ้โหโอ้มีปลา
เต่าช้านะ
มีเต่าด้วย
ปลากินก่อนนะ เดี๋ยวเลย ปลาใหญ่เหมือนกันไม่รู้ เต่ามันเคยไม่ทันกินหรอกเต่าที่ช้าเนี่ยโดนไปให้เต่าเนี่ย เต่าช้านะผมก็กิน มันไปไกลๆกว่าจะมาถึงปลาเร็วกว่านะผมปลาเร็วกว่าเต่าเยอะเลย <laughs> นู่นนู่นนู่น ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆบ้าง เผื่อเต่าจะได้กิน นก ไม่มีอาหารนกนะครับมีแต่อาหารปลา ปาท่องโก๋นะครับนี่ปาท่องโก๋นะเพื่อน ปาท่องโก๋ก็ทอดแล้วมันไม่เขาผสมแป้งไม่ได้มาตรฐานนะครับผม ก็เลยบอกว่าเอาไปให้ปลากินหน่อยออกกำลังกายนะผม
อยู่นี่สีแดง
ก็เลยขอเข้ามานะผม มันหอมน้ำมันดีโยนไปนี่ป๊อบเลยทีนี้ผม โอ้ยนี่ตัวใหญ่เลยหมดเลย โอ้โห นี่
หายเงียบเลย
วับ วับ มาดูแถวๆนี้บ้างนะผมขยับมาตรงท่อบ้างตรงนี้ปกติก็จะมีเต่ามีกบนะครับ โอ้นู่นนะครับ
นี้ฟ้าสวยงามมากๆครับวันนี้แดดมีแดดนะครับสุดประการวันนี้แดดสวยมากๆเลยครับ
โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากครับวันนี้ผม
ตอนนี้เอาปาท่องโก๋นะครับปาท่องโก๋ที่เขาทอดไม่ได้มาตรฐานเขาทิ้งนะผม
แจ่มใสมากๆเลยครับ
เขาให้มาเมื่อวานนี้นะผม มาให้ปลานะครับ ให้เต่ากินได้นะผมแย่งกันกินนะผม มันหอมนะครับ
ถ่ายมือเดียวแล้วเพื่อน เอาโฟกัสให้ใกล้ๆซูมไม่ได้เลยตอนนี้
ท้องฟ้าสวยมากครับวันนี้
มือมันนะครับมือมันจับ
เพื่อน
ขนมโอ้ท้องฟ้าสวยงามครับเพื่อนครับนี้สุดประการนะครับผม
โอ้ดูปลา
ไม่มีฝนวันนี้นะผม
ใหญ่ใหญ่โอ้
ดูปลาต่อครับ
เห็นตัวสีแดงอยู่ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหนอีกแล้วนะครับ ที่มีสีแดงนะครับ นี่จะเป็นปลาดุกนะครับนี่ปลาดุกนะเยอะๆมากเลยปลาดุกนะครับ ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่บ้าง เปลี่ยนบริเวณบ้างนะครับ ดูไฟใหญ่ดิ หายเงียบเลย <laughs> ให้เขาไปหายเงียบเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนจุดนะครับ เดี๋ยวสุดท้าย เปลี่ยนจุดมาบริเวณนี้นะครับ โอ้ไม่บอกเลยจุดนี้ ชิ้นใหญ่บ้าง อันนี้ไม่มีปลาใหญ่นะ มีแต่ปลาเล็กๆ นะ ปลาเล็กปลาใหญ่ไปไหนหมดนะ ดุกดีใหญ่นะ ลึกๆ ดิ หายเหมือนกันนะ หายวับเหมือนกันนะเนี่ย หายวับเหมือนกันนะ เออ ถ่ายมือเดียวนะครับ อ้าว ดูสิ นี่เต่า เต่านะครับ เต่าตัวใหญ่แล้วเนี่ย ลอยคออยู่นะครับ ลอยหาง เดี๋ยวครับ ยัง เดี๋ยว เอาปาท่องโก๋มันเขาขาทอดไม่ได้มาตรฐาน หายแบบเหมือนกัน เอาใกล้ๆ ดิ ใกล้ๆ ดิ บริเวณนู้นดู โอ้โห ไอ้ตัวใหญ่โดด เผลอๆ ได้ตัวเล็ก กินปลาตัวเล็กเฉยแล้วเนี่ย ไม่ได้กินขนมแล้วเนี่ย ตัวใหญ่โดดปุ๊บ มาตรงนี้ดิ ใกล้ๆ ดิ โอ้ หายไปเลยเนี่ย ดีครับ ให้อาหารปลานะครับ วันนี้ก็ผ่านทริปยาวนะผม ให้อาหารปลานะครับ ท้องฟ้าสวยๆ วันนี้นะครับผม ที่สมุทรปรา